ถ้าคุณจะทำให้คนหลงรักคุณอีกครับนะวิ่งไล่ตามคุณอีกโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ตามครับ นะครับนี่เทคนิคเรื่องนี้ครับ เราเรียกว่า extrapolation bias นะครับคือมันก็เป็นเรื่องของอคติครับแต่สมองมนุษย์จะมีแก่นหลักคิดแบบนี้ครับ นะครับสมองมนุษย์จะมีแก่นหลักคิดแบบนี้ คนจะตัดสินอนาคตทั้งหมด จากปัจจุบัน สมองจะตัดสิน ทั้งหมดเนี่ย จาก ปัจจุบัน คุณเป็นคนหนึ่งไหมครับ ที่เครียด เรื่องของอนาคตหรือคุณเป็นคนหนึ่งไหมครับที่แฟน ดูทำไมต้องเอ็นเอียงไปทางมือที่สามอะ ทำไมไม่เอ็นมาทางคุณ เพราะอะไรครับเพราะสมองตัดสิน ทั้งหมดมาจากปัจจุบัน สมมุติว่าคุณกับแฟนตอนนี้ นะครับ อยู่กันมา15 ปี นะครับ แล้วเหลือเวลาอีกประมาณ50 ปีอ่ะสมมติ50 ปีข้างหน้าที่จะต้องตาย แต่ ปัจจุบันเนี่ยครับคุณทะเลาะกันใช่ไหม คุณทะเลาะกันในปัจจุบันแล้วมันเหลือเวลาอีก50 ปีในการที่เราจะครองคู่ชีวิตกันจนถึงวันตาย สมองแฟนของคุณมันจะคิดว่า อนาคตก็จะไม่มีความสุขครับ สมองแฟนของคุณจะคิดว่าอนาคตก็จะไม่มีความสุขเพราะอะไรครับเพราะปัจจุบันมันทะเลาะกัน แต่ครับ ถ้าแฟนของคุณกับมือที่3นะครับตอนนี้มีความสุขครับ แล้วเหลือเวลาอีก50 ปีที่จะต้องตายจากกันมันจะคิดว่า อนาคตทั้งหมดเนี่ยจะคือความสุขครับ ถ้าวันนี้ครับ แฟนของคุณ หมดรักคุณ ขอเลิกขอหย่าขอลดสถานะเป็นพี่เป็นน้องนะครับเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันใดๆก็ตามแต่ เพราะอะไรครับ เพราะสมองของเขามันตัดสินไปแล้วครับว่าณปัจจุบันนี้อยู่ด้วยกันแล้วไม่มีความสุขมันเลยมองในอนาคตทั้งหมดว่านั่นคือเงามืดทั้งหมดนั่นคือไม่มีความสุขนะครับนั่นคือเส้นทางนะครับเดือนดับอะไรก็ตามแต่คุณมันจะคิดจินตนาการอนาคตทั้งหมด แต่ถามว่าความเป็นจริงเป็นแบบนั้นหรือไม่มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ แต่นี่มันคือ bias ของสมองมนุษย์ครับ และทุกคนเป็นแบบนี้หมด นะครับ มันจะคิดแบบนี้หมดว่าเอ๊ะขนาดอยู่ตอนนี้มันยังไม่มีความสุขเลยและอนาคตมันจะหาความสุขมาได้ยังไง ตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบัน นะครับ เขาตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบันคนที่เขาขอเลิกขอหย่าขอลดสถานะเพราะมันเห็นว่าปัจจุบันไม่มีความสุขเลย มันเลยมองว่าอนาคตถ้าอยู่ต่อไปมันก็ไม่มีความสุขครับ คุณต้องทำให้เขาเห็นว่าปัจจุบันคือความสุขและมันจะมองว่าอนาคตทั้งหมดคือความสุขครับ คุณยกตัวอย่างเรื่องนี้นะครับเวลาที่คนโบราณเขาบอกว่าเมื่อแรกรักน้ำต้มผักก็ว่าหวานเพราะอะไรครับช่วงนั้นยังเป็นช่วงของความตื่นเต้นครับ นะครับเป็นช่วงของการศึกษาดูใจนะครับเป็นเรื่องของเซ็กหรือใดก็ตามแต่ครับ นะครับ และมันมีเรื่องราวดีๆตอนนั้นน่ะ คนมันเลยตัดสินใจลงเอยแต่งงานกันครับ เพราะสมองมันมองว่าอนาคตทั้งหมดมันจะคือความสุขครับ ถูกไหม แต่พอแต่งงานกันมาช่วงระยะหนึ่งครับ กลายเป็นว่าคุณมาทะเลาะกัน หึง หวง งอนนะครับ งี่เง่าใส่กัน นะครับจากตอนแรกคิดว่าเป็นความแฮปปี้ ตลอดชีวิตกลายเป็นว่ามันจะมองว่าอ๋อไม่มีความสุขเลยทำไมถึงคิดแบบนั้นเพราะมนุษย์มองที่ปัจจุบันครับว่าไม่มีความสุขเลยคิดว่าอนาคตทั้งหมดไม่ใช่ความสุข เพราะงั้นเนี่ยครับ คุณอย่าลืมเรื่องนี้ครับ นะครับ ตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบัน นะครับแล้วทำไงดี ที่ให้คน มองว่าปัจจุบันโคตรมีความสุข 1.1 ครับ อย่าตาม อย่าวิ่งไล่ตาม เพราะอะไรครับเขาเห็นว่าปัจจุบันคุณวิ่งไล่ตามโอ้จอร์จนะครับซาร่ากำลังวิ่งไล่ตามภายใน5นาทีนะครับซาร่าจะวิ่งถึงคุณแน่นอนกลับมาได้ไหมเขาเห็นว่าปัจจุบันวิ่งไล่ตามใช่ไหมมนุษย์จะตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบันพอปัจจุบันคุณวิ่งไล่ตามเขาคิดว่าอนาคตคุณก็จะต้องวิ่งไล่ตาม พอเขาคิดว่าอนาคตคุณต้องวิ่งไล่ตามเขาเลยรู้สึกว่ามันคือการผูกมัดครับ มันก็เลยไปกันใหญ่อะคราวนี้ 1.2 ครับคุณเป็นคนง่ายใช่ไหมนะครับคุณรู้สึกว่าคุณกลัวว่าจะขาดเข้าไปครับ คุณก็เลยยอมง่ายในเรื่องอย่างว่าเรื่องบนเตียงใดๆก็ตามแต่ สมองมันตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบันเพราะมันเห็นว่าปัจจุบันคุณง่ายเพราะงั้นอนาคต คุณจะยากได้ไงคุณก็จะต้องง่ายแบบนี้อีกเพราะงั้นเขาเลยรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ได้ต้องการคนที่ง่ายๆแต่เขาต้องการคนที่ดูเกินเอื้อมนิดหน่อยดูมีคุณค่านิดหน่อย ครูคมถึงบอกไงครับว่าพอคุณเป็นคนที่ทำทุกอย่างเหมือนกับแฟนแล้วเขาไม่ให้สถานะคุณโดนต้มครับ เพราะเขาได้ใช้ไบแอดนะมันใช้อคติของมันตัดสินไปแล้วครับว่าปัจจุบันคุณเป็นคนง่ายแสดงว่าอนาคตก็จะต้องง่ายเพราะงั้นไม่เห็นจำเป็นจะต้องทุ่มเทอะไรเลย เห็นไหมครับ คุณเห็นไหมครับ 1.3 ครับ คนที่อยู่กันมานานๆแล้วปล่อยเนื้อปล่อยตัว นะครับ ปล่อยตัวเองโทรม สมองมาตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบันพอมันเห็นปัจจุบันคุณโทรมมันเลยคิดว่าอนาคตคุณก็ต้องโทรมและโทรมกว่านี้อีก นะครับ และจะดูแย่ดูไม่ดีดูไม่ได้นะครับเหี่ยวย่นมากกว่านี้อีกคือมันตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบัน ตลอดมาครูคมสอนมากี่ปีกี่ปียังคงย้ำว่าทุกคนอย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวทุกคนจะต้องเพิ่มคุณค่านะครับแสดงให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนที่มาร์กหน้าปะแป้งประทินผิวดูแลตัวเองตลอดเวลาเพราะมันจะตัดสินว่าเฮ้ยปัจจุบันคุณเป็นคนทำตัวเองให้มีค่าแสดงว่าอนาคตหลังจากนี้คุณก็จะยังคงเป็นคนมีค่าแล้วมันจะต้องมาประคบประหงมคุณครับ แต่พอปัจจุบันปล่อยเนื้อปล่อยตัวมันเลยตัดสินว่าอนาคตทั้งหมดคุณก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัว คุณเห็นอะไรไหมครับ คุณอย่าลืมกฎข้อนี้ครับ สมองตัดสินอนาคตทั้งหมดจากปัจจุบัน แสดงว่าพฤติกรรมที่เขาจะกระทำกับเราในปัจจุบันและอนาคตมันเกิดจากตัวของเราเองปฏิบัติกับตัวเองแบบไหนให้เขาเห็นวิ่งไล่ตามเขายังไงไร้ค่ายังไงใดๆก็ตามแต่พวกนี้ครับ เขาก็ปฏิบัติกับคุณ เหมือนกับการที่คุณปฏิบัติกับตัวเอง เขาให้เกียรติคุณเท่ากับการที่คุณให้เกียรติตัวเอง เขาเห็นคุณค่าคุณเท่ากับการที่เราเห็นคุณค่าของตัวเอง และนี่มันเป็นขั้นพื้นฐานเลยนะครับที่มนุษย์จะมีแนวคิดแบบนี้ครับและก็จะยังคงคิดแบบนี้ไปตลอดครับเพราะหลักคิดอันนี้มันเกิดจากสมอง reptilian brain ของมนุษย์ครับ นะครับมันเกิดจากสมอง fast thinking ครับเพราะงั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณไม่เพิ่มคุณค่าของตัวเองคุณไม่ใส่ใจดูแลตัวเองคุณไม่ดูแลความสุขของตัวเองแต่คุณเอาเวลาไปวิ่งไล่ตามเขา เขาก็จะมองว่าอนาคตคุณก็จะยังคงเป็นแบบนั้นครับ วิธีการบันทึกความทรงจำดีๆลงไปในสมองของแฟนคุณ เพราะอะไรครับ เพราะตอนนี้เขาไม่มีความทรงจำดีๆกับเราแล้วครับ เพราะมันมองเราเป็นลบไปหมดแล้วครับวิธีการ ฝังความรู้สึกดีๆลงไปในสมองของแฟนคุณครับ นะครับเหมือนการผ่าตัดสมองเลย <laughs> แต่มันเป็น psychology ครับมันเป็นจิตวิทยานะครับ ดูแลเขามานะครับตั้งแต่หัวจรดเท้า20 ปีนะครับเขาก็ ใช่ครับ คือมันไม่เกี่ยวว่าคุณจะดูแลหรือไม่ดูแล ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่3หรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590 ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับ สมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับ โดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ 1 เช่น วิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับ คนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับ จะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับ หรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่3หัวปักหัวปั๊มมือที่3ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่3ครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ LINE @love_ ตอง9นะครับ หรือแอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ